นมัสการหลวงพี่ค่ะ แล้วก็ เจริญพรญาติโยม สวัสดีลูกๆนะคะ วันนี้เราอยู่ในรายการของวัดทรงธรรมกัลยาณีนะคะ รายการคำถามโดนใจอยู่ที่ episode หนึ่งร้อยหกละค่ะ หนึ่งร้อยหก คราวที่แล้ว หนึ่งร้อยห้า นะคะ เราคุยกันถึงเรื่องโครงการพุทธสาวิกา ซึ่งเริ่มต้นมาตั้งแต่ สามสิบ ปีที่แล้ว เริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยหลวงย่าอายุ แปดสิบสี่ จริงๆแล้วตั้งใจให้เป็นของขวัญวันเกิดท่านน่ะนะคะ เราก็ทำต่อมา จนถึงจนถึงปัจจุบัน ครั้งครั้งล่าสุดค่ะ ครั้งล่าสุดที่เราจะทำโครงการพุทธสาวิกานะคะ โครงการพุทธสาวิกานี่ ทวนนิดหนึ่งนะ เป็นโครงการอบรมสตรีชาวพุทธไม่ต้องบวช อันนี้ไม่ต้องบวชนะคะ สองวัน สองวันหรือสามวัน เราพยายามอยากจะได้วันนักขัตฤกษ์ต่อเป็นวันศุกร์หรือวันจันทร์นะคะ เราจะได้สามวัน ปีหนึ่งเราก็จะได้ประมาณสามครั้งนะคะ ครั้งล่าสุด ครั้งใหม่ ครั้งใหม่นะคะ จะเป็นเดือน เดือนเอ่อเดือนพฤษภาละค่ะ พฤษภาในช่วงวันวิสาขะนะคะ เราน่าจะได้สามวัน สำหรับท่านที่สนใจนะคะ สมัครเข้ามาได้เลย โทรไปที่วัดนะคะ เอ่อ ประชาสัมพันธ์ของวัดนะคะ ศูนย์ สาม สี่ สอง ห้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ ขอใบสมัคร กรอกใบสมัครเอาไว้เลย อาจจะกรอกใบสมัครไว้ทาง ทางโทรศัพท์ก็ได้นะคะ ขอหลวงพี่ช่วยจดชื่อให้ เอ่อ เรา เราเคยคิด คิดค่าใช้จ่าย คิดค่า ค่าใช้จ่ายก็คือ ในความเป็นจริงอะชีวิตเราเนี่ยนะคะ ถ้าเราอยู่บ้านเราเนี่ย เราเสียค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารยังไง คิดตามนั้น แต่ตอนนี้ปีนี้นะคะ เป็นปีที่เรายังสู้กับโควิดนะคะ หลวงแม่ก็เลยตั้งท่าใหม่ว่าไม่เก็บค่าใช้จ่าย ไม่เก็บค่าใช้จ่าย ไม่ใช่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ มีค่าใช้จ่าย แต่ค่าใช้จ่ายจะเป็นค่าใช้จ่ายที่วัดเป็นผู้ออกให้นะคะ ไม่เก็บค่าใช้จ่าย โครงการอบรมพุทธสาวิกา สองหรือสามวันเป็นโครงการของอุบาสิกาที่ไม่เก็บค่าใช้จ่าย แต่หวังว่าผู้ที่เข้าสมัครอย่าถือโอกาสว่าเพราะไม่เก็บค่าใช้จ่ายก็เลยเข้ามาแล้วไม่สนใจ ต้องการคนที่สนใจ ต้องการคนที่เข้ามาแล้วได้ประโยชน์เต็มที่นะคะ อันนั้นเป็นโครงการพุทธสาวิกาครั้งล่าสุดจะเป็นครั้งที่ แปดสิบสาม ทีนี้วันนี้จะขอขยับมาพูดถึงเรื่องการบรรพชานะคะ การบรรพชาเนี่ย หลวงแม่เล่าไปให้ฟังแล้วนะคะว่าตอนแรกเลยเนี่ยเราคิดว่าการบรรพชาเนี่ยก็คือวันที่หกเมษายน ทำไมหกเมษา หกเมษาเป็นวันเป็นวันครูที่นี่ค่ะ เป็นวันครูของที่ watsongdham Kalyani นะคะ ที่ถือเป็นวันครูเพราะว่า เป็นวันเกิดหลวงย่า เป็นวันเกิดหลวงย่านะคะ เราก็มักจะจัดงานอะไรระลึกถึงพระคุณของท่านเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นวันที่หกเมษายน ปีนั้นจัดครั้งแรกนะคะ ครั้งแรก แล้วหลวงแม่ย้อนไปว่า ครั้งนั้น สามสิบหก สามสิบหก รูปนะคะ สามโหลหลวงแม่เรียกว่ารุ่นสามโหล สำนักพิมพ์สุขภาพใจสำนักพิมพ์สุขภาพใจเข้ามาเข้ามาโดยบังเอิญนะเข้ามาสวัสดีหลวงแม่เช้านั้นแล้วก็มาช่วงกำลังฉันเช้า แล้วก็หลวงแม่ก็เลยบอกว่าเนี่ยนะอยากอยากพิมพ์หนังสือเรื่อง สามเณรีเป็นปลื้มใช่ไหม สามเณรีเป็นปลื้มนะคะก็เลยได้หนังสือสำหรับสามเณรีรุ่นนั้นนะคะรุ่นแรกรุ่นสามโหลเนี่ยนะคะสามเณรีเป็นปลื้มหนังสือเนี่ยยังมีอยู่นะคะยังมีอยู่ในห้องสมุดสามารถที่จะดูได้ หลวงแม่คุยด้วยว่าในบรรดาลูกๆที่บวชเนี่ย พี่ตู่นะคะพี่ตู่ศรีสุดานะมะศรีสุดาลับทวันนะคะอยู่ปัตตานีเป็นพยาบาลพี่ตู่เนี่ยเป็นหนึ่งในหนึ่งในลูกที่ได้รับการบวชในรุ่นแรกพี่ตู่บอกว่าขอให้หลวงแม่จัดอีกเพราะตอนที่หลวงแม่จัดครั้งนั้นน่ะไม่ได้คิดว่าจะจัดอีกนะคะก็นึกว่าจะจัดครั้งนั้นแล้วก็จบก็ก็เลยเป็นที่มาของการคิดว่าจะจัดให้การบวชอีก อีกในเมื่อไหร่อีกก็คือบังเอิญเป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าประชวรนะคะเข้าโรงพยาบาล โรงพยาบาลศิริราชนะคะ เวลาที่หลวงแม่พูดติดเนี่ยหลวงแม่จะหันไปถามเจี๊ยบแล้วเจี๊ยบจะต้องอยู่กับหลวงแม่นะไม่ใช่ปล่อยให้หลวงแม่ค้างอยู่นะเอออย่าอย่าอย่าเผลอไปตั้งใจฟังหลวงแม่ด้วย ก็เลยเกิดก็เลยเกิดประเพณีว่า จัดจัดงานบรรพชาที่วัดเราเนี่ยนะคะหน้าร้อนหกเมษาฤดูฤดูหนาวก็จะเป็น ห้า ห้าธันวาจัดมาอย่างนั้นนะคะ ต่อเนื่องกันมากี่ปีหลวงแม่ไม่รู้ละครั้งใหม่ครั้งใหม่สุดก็คือครั้งวันที่หกเมษาที่จะถึงเนี้ยนะคะจะเป็นครั้งที่ยี่สิบเก้า ลองเอาสองหารก็จัดมาสิบ สิบสามสิบสี่ปีแล้วนะคะสิบสาม สิบสี่ปีแล้วเอ่อเฉพาะที่วัดเราเฉพาะที่วัดเราเนี่ยคนใหม่ที่จะบวชครั้งนี้นะคะจะเป็นหมายเลขที่แปดร้อยแปดสิบแปดแต่ว่าหลวงแม่ได้ขึ้นไปที่พะเยานะคะไปช่วยบวชสามเณรีที่พะเยาสามสิบรูปนะคะแล้วก็ลงไปที่เกาะยอที่สงขลา สำหรับที่เกาะยอเนี่ยหลวงแม่บวชให้เขาหลายรุ่นมากแล้วค่ะ หลวงแม่คิดว่าน่าจะถึงสองร้อยนะน่าจะถึงสองร้อยนะคะเพราะฉะนั้นก็ก็จะมีก็จะมี ผู้ที่เคยบรรพชาสามเณรีกับหลวงแม่นะคะโดยที่มีหลวงแม่เป็นเป็นปวัตตินีนะคะเป็นอุปัชฌาย์ให้เนี่ยน่าจะถึงพันน่าจะถึงพันแล้วนะคะครั้งล่าสุดนี้ครั้งล่าสุดก็คือครั้งวันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะจะเป็นครั้งที่ยี่สิบเก้า ช่วงนี้เป็นช่วงยังยังยังไม่ไม่ปลอดไม่ปลอดใจนะไม่ปลอดใจจากโควิดก็รับจำนวนคนน้อยลงเพื่อว่าจะได้มี ระยะห่างสามารถที่จะรักษาระยะห่างได้วันที่เรากลัวคือวันบวชค่ะเพราะวันบวชเนี่ยจะมีญาติโยมมาเยอะหนึ่งคนน่ะเราให้ญาติโยมมาสิบคน หลวงแม่ก็บอกว่าเอาห้าคนก็พอนะคะปรากฏว่าบางทีพ่อแม่เนี่ยพ่อแม่สองคนนะคะแต่ต้องพ่อแม่แต่ต้องมีคนจูงมาอีกนะคะบางทีพ่อแม่นั่งรถเข็นหรือคุณย่าคุณยายที่มานั่งรถเข็นก็เลยขยับเป็นสิบคนถ้าหากว่าบวชสิบรูปก็มีญาติโยมมาอีกร้อยคนนะใช่ไหมคะก็เอาสิบคูณเข้าไปเป็นร้อยคนเราก็ยังหนักหนาอยู่ดีครั้งวันที่วันวันที่หกที่กับจะจะถึงเนี่ยนะคะเราประเมินการว่าจะมีคนบวชสิบห้าคนที่ไม่พูดชัดเจนว่าสิบสี่หรือสิบห้าหรือสิบหกเนี่ยนะคะแม้ว่าจะผ่าน ปฐมนิเทศไปแล้วแม้ว่าจะผ่านปฐมนิเทศไปแล้วก็ตัวเลขยังไม่นิ่งตัวเลขจะนิ่งเมื่อวันบวชแล้วบางครั้งเมื่อบวชแล้วนะคะก็สามารถจะสึกได้ในวันนั้นก็มีแม้อัศจรรย์จริงๆเรื่องการบวชเนี่ยนะคะถ้าหากว่า บุญบารมีไม่ถึงนะบุญบารมีไม่ถึงมันก็จะมีเรื่องมันก็จะมีเรื่องที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะ ได้ทำกุศลนะเรื่องงานบวชนี่มันเป็นงานกุศลแท้ๆเลยนะคะมันก็จะมี ภาษาคนโบราณเขาก็จะบอกว่ามีมารโจมตีนะคะมีมารโจมตีบางคนบวช ผ่านงานบวชนะคะเสร็จแล้วก็นอนยาวเลยคือจริงๆแล้วเป็นคนเจ็บคนเจ็บมะเร็งระยะสุดท้ายอะค่ะนอนยาวตกลงไม่ได้ร่วมพิธีอะไรกับเราเลยอีกแปดวันที่เหลือค่ะได้แต่เข้าพิธีบวชกับเราเท่านั้นก็เป็นภาระเป็นภาระกับผู้จัดเพราะฉะนั้นเราต้องขอให้แน่ใจว่าผู้ที่ขอบวชเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่ ไม่มีปัญหาทางสุขภาพเพราะว่าในการบวชเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องการบวชเท่านั้นแค่สามวันฝึกซ้อมขานาคนะคะ ก็ต้องมีร่างกายแข็งแรงต้องมีร่างกายแข็งแรงหลวงพี่บอกให้นั่งกระยงจริงๆแล้วนั่งกระยงในงานจริงๆนะมันแค่สิบห้าวินาทีแต่ว่ามันต้องซ้อมทำไมต้องซ้อมหลายหนก็เพราะว่ามันไม่พร้อมกันนะคะสิบห้าคนเนี่ยจะทำให้สิบห้าคนพร้อมกันเนี่ยมันก็เลยต้องทำหลายครั้งเพราะฉะนั้นถ้าแต่ละคนมีความตระหนักรู้ว่าความพร้อมของเราเนี่ยมันหมายถึงความพร้อมของหมู่คณะทำทีเดียวได้เลยนะคะทำทีเดียวได้เลยก็ไม่ต้องทำหลายครั้งแต่ถ้าหากว่าทำครั้งนี้ได้สามคนไม่ได้อีกสิบสองคนทำใหม่ทำครั้งที่สองได้สิบคนไม่ได้ห้าคนก็ต้องทำใหม่อย่างเงี้ยค่ะเป็นการฝึกซ้อมไปเรื่อยๆจนกว่าที่ทุกคนจะพร้อมงานบวชจึงไม่ใช่เรื่องการบวชเท่านั้นงานบวชเป็นการฝึกอบรม ทั้งกายทั้งใจทั้งกายทั้งใจถ้าศรัทธาไม่มั่นคงก็จะบอกว่าโอ๊ยอะไรมันนักหนักหนายากเย็นนักกลับละไม่อยู่ร่วมการบวชแล้วนะคะตอนนี้แม้กระทั่งงานบวช เราก็ไม่มีไม่ไม่ได้เก็บเงินไม่ได้เก็บเงินนะคะขอใจขอใจที่จะเป็นใจที่ตั้งใจที่จะบวชจริงๆนะคะเข้ามาร่วมกันเราจะมีเจ้าภาพให้เราจะมีเจ้าภาพให้นะคะแต่ว่าพอเรามีเจ้าภาพให้แล้วเนี่ยลูกเณรแต่ละคนเนี่ยนาคินีแต่ละคนเนี่ยก็อยากจะมีพ่อแม่ของตัวเองนะคะมาถวายผ้าถวายผ้าถวายผ้าไตรแม่จะเป็นคนถวายผ้าไตรพ่อจะเป็นคนถวายบาตร ผู้หญิงเราเนี่ยนะคะ ไม่ค่อยได้มีโอกาสทำอะไรที่สำคัญในงาน โอกาสที่บวชลูกนะคะเป็นโอกาสเดียวที่แม่ได้มีโอกาสถือผ้าไตรและพ่อถือบาตรไม่ว่าจะบวชลูกหญิงลูกชายนะอันนี้เป็นหลวงแม่คิดว่าเป็นสัญญานะเป็นสัญญาที่สำคัญที่ให้ความสำคัญกับแม่ที่สุดเพราะอย่าลืมว่าแม่เป็นผู้อุ้มท้องเรามาเก้าเดือนผู้ชายก็เหมือนกันนาคนะคะนาคที่จะบวชพระก็เหมือนกันเขาจะให้แม่ถือผ้าไตรและพ่อถือบาตรนะคะอันนี้เป็นภาพสัญลักษณ์ที่หลวงแม่คิดว่ามีนัยยะที่สำคัญ พูดถึงพูดถึงการการฝึกอบรมในช่วงของการบวชเณรนะคะสามวันแรกเมื่อบวชแล้วนะเมื่อบวชแล้วกว่าจะผ่านงานบวชมาได้นี่ก็คือฝึกมาสามวันฝึกขานนาคมาสามวันนะคะพร้อม เราสามารถที่จะมีภาพการบวชที่งดงามโดยเฉพาะการบวชเมื่อครั้งที่เราจัดร้อยแปดรูปนะคะงดงามมากเพราะผ่านการฝึกซ้อมดี ผ่านการฝึกซ้อมดีให้เดินเป็นแถวนะคะถ้าไม่ได้ฝึกซ้อมไม่มีทางได้รูปสวยไม่มีทางที่จะเดินเป็นแถวได้เรียบร้อยนะคะจึงต้องฝึกซ้อมตีค้อง ปงปงเนี่ยสามวันฝึกซ้อมเดินเนี่ยค่ะเดินเนี่ยสามวันเดินกว่าจะได้แถวที่ตรงกว่าจะได้ระยะห่างแต่ละคนที่งดงามนะคะ หลังจากบวชเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วช่วงบวชเนี่ยจะโกลาหลมากจิตใจก็ว้าวุ่นนะคะกังวลว่าพ่อมาหรือเปล่าแม่มาหรือเปล่าปู่ย่าตายายอะไรมาหรือเปล่างานบวชจะเป็นยังไงนะคะหลังจากบวชเสร็จสรรพปั๊บเป็นสามเณรีแล้วนะหลวงแม่ให้เข้าเงียบสามวันเข้าเงียบสามวันเป็นการฝึกใจค่ะตลอดชีวิตของเราไม่ได้มีโอกาสฝึกใจเลยไม่ได้มีโอกาสดูลมหายใจของเราเลยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ฝึกใจจริงๆแล้วก็หลวงแม่หลวงพี่ปริปุณานะคะซึ่งจะเป็นอาจารย์สอนประจำอยู่กับลูกเนี่ยอยู่กับลูกเณรนะแต่ตอนเย็นเนี่ยหลวงแม่กับหลวงพี่สองรูปนะคะจะเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะเจี๊ยบ สอบอารมณ์นะคะจะสอบอารมณ์จะสอบอารมณ์เพื่อที่จะดู ปัญหาอุปสรรคของเณรแต่ละคนแต่ละรูปนะคะว่าทำได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรและจะมีการชี้นำสำหรับการปฏิบัติในวันต่อไปอย่างไรการฝึกอบรม และมีการสอบอารมณ์หลวงแม่คิดว่าเป็นลักษณะเฉพาะของการฝึกจิตการฝึกจิตที่ไหนก็ตาม ที่เขาอบรมกันเป็นพันๆคนเป็นร้อยๆคนนะคะถ้าไม่มีการ สอบอารมณ์ เราจะไม่รู้ว่าเราจะปฏิบัติต่อไปยังไง ที่เราทำมาถูกต้องหรือไม่ยังไงนะคะ มันก็จะเป็น mass production เป็น เป็นการผลิต เป็นการผลิตเหมือนกับผลิตกล่องผลิตอะไรออกมาเยอะๆอย่างนั้นนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้ดูคุณภาพ เรื่องการฝึกจิตเป็นเรื่องเฉพาะตัวจริงๆ หลวงแม่จึงเน้นเรื่องการสอบอารมณ์นะคะ เพราะฉะนั้นลูกเณรที่ได้เข้ามาบวชเนี่ยจะได้รับการสอบอารมณ์ทุกคน และบางคนถึงบางอ้อว่าที่หนูนึกว่าหนูปฏิบัติได้เป็นสิบปีนะ ก็คือหนูต้องกลับมา กอไก่ขอไข่ใหม่ เริ่มต้นใหม่ เพราะที่ทำมานั้นอาจจะไม่ถูกวิธี ที่ทำมาไปติดขัดอยู่กับนั่งสงบนิ่งดีมากเลยค่ะ นั่นไม่ใช่จุดประสงค์ นั่นไม่ใช่เป้าประสงค์ของการนั่งสมาธิจริงๆนะคะ เราจะได้เรียนรู้ด้วยกันในช่วงนี้นะคะ พอจากนั้นจากสามวันแล้วออกมาก็จะเข้าสู่ชั้นเรียน หลวงแม่ก็จะให้พื้นฐานเลยหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ ต่อจากนั้นไปก็จะเป็นคำถามที่เมื่อลูกออกไปข้างนอก คนก็ถามลูกในฐานะที่เป็นเณร ไปบวชเณรมาเนี่ย คนข้างนอกก็จะบอกไม่มี ไม่มีเณร บวชเณรไม่มี มีแต่บวชแม่ชีล่ะ เราต้องอธิบายให้เขาฟังได้ว่าบวชสามเณรีเป็นยังไง มีความเป็นมายังไงนะคะ เอ่อ เป็นบูรณาการหลักสูตรของการ บวชสามเณรีที่วัดเราเนี่ยนะคะ เป็นการบูรณาการเราในฐานะที่เราเป็นบุคคลคนหนึ่งออกไปที่จะเป็นชาวพุทธที่ดีขึ้นค่ะ อันนี้เป็นเป้าหมายของการบวชสามเณรีที่วัดเรานะคะ สำหรับวันที่ หก เมษายนนี้ สามเณรีนาคินีผู้ที่ขอบวชนะคะ ผู้ที่ขอบวชตอนนี้เวลานี้เรามีตัวเลข สิบห้า คนค่ะ แล้วก็ญาติโยมก็จะมาโมทนาบุญกันวันที่ หก เมษายน แต่ว่าสำหรับญาติโยมที่มาเนี่ยนะคะ เราก็ต้องขอว่าขอมีผล เอ ที เค ใช่ไหม ขอมีผล เอ ที เค สำหรับลูก ลูกที่จะเข้ามาบวชเนี่ยนะคะ ขอมีผล เอ ที เค เอ่อ เป็นลบ ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ และต้องเป็นคนที่ฉีดวัคซีนมาแล้ว สาม เข็ม เพราะคนอื่นทุกคนเขาฉีดวัคซีนมาแล้ว สาม เข็มหมดนะคะ เอ่อ เรายังต้องรักษาพื้นที่ เอ่อ รักษาเข้มข้น เข้มข้นกับการดูแลสุขภาพของเราเองนะคะ เพราะว่า เอ่อ ตัวเลขคนตายยังไม่ลดค่ะตัวเลขคนตายแต่ละวันนะคะ หลวงแม่เฝ้าดู หกสิบ หกสิบ กว่า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ กว่า แปดสิบ แปดสิบ กว่า มันขยับขึ้นไปอย่างนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเรายังประมาทไม่ได้ แม้ว่าหลายคนจะบอกว่าโอไมครอนเนี่ย โอไมครอน เอ่อ ตัว เอ่อ โควิด สิบเก้า ที่สายพันธุ์เปลี่ยนไปเป็นโอไมครอน บี เอ สอง บี เอ หนึ่ง หรือ บี เอ สอง เนี่ยนะคะเอ่อ มันเบาบางมาก สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนมาแล้ว สาม เข็มนะ อาการเหมือนอาการหวัดทั่วๆไป แม้กระนั้นก็ตามก็ยังติด แล้วก็เผย เผยแพร่ให้คนอื่นได้ เราจึงต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ เราจะเจอกันวันที่ หก เมษายนที่จะมีการอุปสมบทขอโทษบรรพชาสามเณรีรุ่นที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ขอเจริญพรค่ะ